วิธีช้อปปิ้งกับ fotofile ในแอป Lazada ง่ายๆฮะก่อนอื่นเนี่ยกดเปิดแอปมาก่อนนะฮะที่ช่องค้นหาด้านบนนะฮะพิมพ์ชื่อร้านเข้าไปเลยฮะ FOTOFILE ฮะพอพิมพ์ชื่อร้านแล้วฮะจะมี pop-up ลงมาแบบนี้ฮะซึ่ง fotofile ของเราเนี่ยก็เป็น Last Mall Flagship Store ด้วยนะครับพอกดเข้าไปที่ร้านของเราแล้วฮะแน่นอนนะแถบข้างบนนะจะมีปุ่มให้กดติดตามกันด้วยฮะก็อย่าลืมกดติดตามพวกเราด้วยฮะเพื่อรับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นนะรวมถึงราคาดีๆ ต้องที่ร้าน fotofile เลยครับผม พอเลื่อนลงมาด้านล่างฮะก็จะมีสินค้าต่างๆ มากมายให้เลือกช้อปปิ้งกันฮะแน่นอนก็จะเป็นเกี่ยวกับกล้องและเลนส์นั่นเองฮะโดยกลุ่มแรกเลยฮะข้างบนก็จะเป็นเกี่ยวกับ Nikon นั่นเองฮะใครที่เป็นคอ Nikon นะก็จะอยู่ด้านบนสุดเลยฮะเป็น Nikon กล้องแล้วก็เลนส์นั่นเองฮะพอเลื่อนลงมาก็จะเป็นแบรนด์ต่อมาก็คือ Canon นะก็จะเป็นในส่วนของกล้องและเลนส์เช่นกันนะรวมถึง Sony ฮะก็จะเป็นแบรนด์ที่อยู่ถัดลงมาจาก Canon นั่นเองฮะ พอเรากดเข้าไปฮะเลือกซื้อสินค้าที่ถูกใจแล้วฮะกดปุ่มที่คำว่าซื้อเลยที่ด้านล่างฮะแต่ก่อนที่จะกดปุ่มซื้อเนี่ยอย่าลืมกดเก็บคูปองด้วยนะฮะก็จะมีคูปองให้เลือกเก็บต่างๆ มากมายเลยฮะที่หน้าซื้อฮะด้านบนเนี่ยก็จะสามารถใส่ชื่อและที่อยู่ฮะรวมถึงเลือกใช้โค้ดส่วนลดต่างๆ แล้วก็เลือกวิธีการชำระเงินฮะเมื่อกดเลือกวิธีการชำระเงินเสร็จแล้วฮะก็กดที่ปุ่มคำว่าสั่งซื้อได้เลยฮะ ง่ายๆแค่นี้ฮะเราก็สามารถช้อปปิ้งกับ fotofile ผ่านแอป Lazada ได้แล้วครับผม